ก็น่าจะประมาณว่าโดนไฟจากข้างนอกเนี่ยเจ็บนะแต่ถ้าพ่นไฟออกมาจากข้างในเนี่ยไม่เป็นไร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากโปเกม่อนในวันนี้ผมมาด้วยหัวข้อที่มีชื่อว่าโปเกม่อนที่แพ้ไฟแต่พ่นไฟได้ครับคราวที่แล้วแพ้น้ำแต่ว่าขี่คลื่นได้ใช่ไหมเออคราวนี้เรามาลองดูความย้อนแย้งแนวๆนี้กันบ้างนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าโปเกม่อนที่แพ้ธาตุไฟเนาะมันจะมีหลักๆประมาณสี่ธาตุใช่ไหมมีธาตุพืชธาตุเหล็กธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุแมลงครับกล่าวได้ว่าธาตุไฟเนี่ยถือว่าเป็นเป็นธาตุที่ชนะธาตุตัวอื่นเยอะเหมือนกันเนาะเออซึ่งผมก็เลยคัดโปเกมอนที่มีธาตุเหล่านี้มาและจะพูดในมุมที่ว่ามันโดนธาตุไฟคูณสองแต่ตัวมันเองเนี่ยสามารถพ่นไฟได้นะครับในความหมายคือโปเกมอนตัวไหนที่มีการผสมธาตุอื่นไปปุ๊บแล้วโดนธาตุไฟคูณหนึ่งไอ้พวกนั้นตัดออกไปนะครับซึ่งพอคัดด้วยเกณฑ์ประมาณนี้แล้วเนี่ยก็จะได้โปเกมอนมาทั้งหมดแปดตัวนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเราพูดถึงท่าพ่นไฟปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีท่าที่เป็นตัวแทนนิดนึงนะครับซึ่งท่าที่เป็นตัวแทนนั้นผมเอาท่า Flamethrower กับท่า Fire Blast มาเป็นเกณฑ์ครับซึ่งเหมือนเดิมนะครับถ้าผมพูดโปเกมอนตัวไหนเสร็จแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์โครงสร้างร่างกายของมันหรือดูจากโปเกเด็กซิว่ามีปัจจัยอะไรที่ทำให้โปเกมอนที่แพ้ไฟตัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะพ่นไฟโจมตีใส่ศัตรูได้ครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาก็ขอนิดนึงกันแล้วกันนะครับพูดถึงท่า Flamethrower กับท่า Fire Blast เนาะสำหรับผมเนี่ยสองท่านี้ถือเป็นท่าโจมตีธาตุไฟที่ทรงประสิทธิภาพสองแบบครับซึ่ง Flamethrower ก็จะเป็นลักษณะการโจมตีที่มีความแม่นยำสูงมากนะครับแต่พลังโจมตีก็จะน้อยหน่อยนะครับเออถ้าเอาชัวร์ก็ติด Flamethrower นี้ไปซึ่งก็เป็นท่าที่พ่นไฟโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมถ้าแปลตรงๆจากชื่อภาษาญี่ปุ่นเลยมันก็จะเป็นรังสีเพลิงนั่นเองครับซึ่งท่านี้นะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดแผลไฟไหม้ด้วยครับโดยพลังโจมตีของ Flamethrower ก็อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับส่วนอีกท่าหนึ่งก็คือ Fire Blast Fire Blast เนี่ยชื่อภาษาญี่ปุ่นคือไดมอนจินะครับซึ่งแปลเป็นไทยผมจำได้ว่าเคยอ่านในบทสรุปโปเกมอนภาคเก่าๆมันชื่อท่าว่าไฟพะเนียงครับซึ่งท่าไฟพะเนียงเอ้ยฟังเป็นชื่อภาษาไทยก็ดูเท่ดีนะเออและทีนี้นะครับผมท่านี้เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือมีพลังโจมตีที่สูงแต่ทีนี้ความแม่นยำมันจะน้อยลงมาครับผมคืออย่าง Flamethrower เมื่อกี้โจมตี เก้าสิบ แม่นยำหนึ่งร้อยเนาะแต่ว่าของ Fire Blast โจมตี หนึ่งร้อยสิบ แม่นยำ แปดสิบห้า ครับเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสายมั่นใจว่าเราดวงดีตีโดนแน่ๆก็ใส่ Fire Blast ไปก็คงไม่เสียหายอะไรนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจากการโจมตีด้วย Fire Blast ก็เหมือนกับ Flamethrower นะคือมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้ครับรีวิวท่ากันประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเข้าสู่โปรไฟล์ของทีละตัวเลยครับว่ามันจะมีโปเกมอนที่แบบแพ้ธาตุไฟตัวไหนไหมที่มันสามารถมาพ่นไฟให้เราเห็นได้ตัวแรกเลยนะครับผมคือคูชีสครับคูชีสเนี่ยเป็นโปเกมอนที่มีปากใหญ่ๆอยู่เป็นผมของมันเนาะเออซึ่งปากอันนี้แหละครับที่ว่ากันว่าสามารถใช้ในการพ่นไฟโจมตีใส่ศัตรูได้นะซึ่งท่าที่ตัวนี้สามารถใช้ได้ก็สองท่าเลยนะครับผม Flamethrower แล้วก็ Fire Blast ครับซึ่งการพ่น Flamethrower มันเป็นรังสีเพลิงพุ่งเข้าโจมตีตรงๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้ใช้ได้แค่ Flamethrower ผมก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันพ่นจากปากหน้าของมันหรือเปล่าไม่ได้พ่นจากปากหลังปากใหญ่ที่มาจากผมของมันเนาะเออแต่ว่าอันเนี้ยมันพ่น Fire Blast ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคิดว่า ตามปกติที่คูชีสมันใช้ปากใหญ่ในการที่จะไปงับนู่นงับนี่กัดหินแตกอะไรพวกนี้นะครับปากนี้น่าจะเป็นโครงสร้างร่างกายหลักที่มันสามารถใช้ในการพ่นไฟโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับโปเกมอนตัวต่อมาครับผมตัวนี้มีประเด็นที่เข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับผมซึ่งมาเป็นคู่เลยคือดารุมะกะแล้วก็ฮิฮิดารุมะครับฮิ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 ซึ่งแน่นอนว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันปกติเป็นโปเกมอนธาตุไฟนะที่อยู่ใน Gen ห้านะครับแต่ทีนี้พอมาเป็น Gen แปดปุ๊บมันดันมีร่างกาล่าซึ่งดารุมะกะกับฮิฮิดารุมะนะครับมันก็มีการปรับตัวจากเดิมที่มันเป็นโปเกมอนที่ใช้เปลวไฟใช่ไหมคราวนี้มันก็จะมีร่างกายที่ปรับตัวไปตามสภาพของแบบพื้นที่หนาวเย็นนะครับทำให้ร่างกายของมันมีการปกคลุมไปด้วยหิมะเลยและทีนี้นะครับมันก็กลายเป็นธาตุน้ำแข็งครับผมเออซึ่งเป็นธาตุน้ำแข็งก็แพ้ธาตุไฟนะครับอันนี้ confirm ได้ข้อมูลยังเขียนบอกไว้ด้วยนะครับว่าโปเกมอนสองตัวนี้เมื่อมันมีรูปลักษณ์เป็นหิมะไปแล้วแบบนี้เนี่ยพลังเปลวไฟดั้งเดิมที่มีอยู่ในร่างเก่าที่เป็นธาตุไฟอะครับก็จะมีความเบาบางลงไปนะครับเรียกว่ามันก็ไม่สามารถใช้พลังไฟได้ดีดังเดิมแล้วนะครับแต่ก็ย้ำว่ามันสามารถใช้ Flamethrower กับ Fire Blast นี้ได้ตามปกติครับแต่ทีนี้ remark ไว้ให้นะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวฮิฮิดารุมะนะครับมันจะมีร่างโหมดดารุมะด้วยใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นโหมดดารุมะของร่างกาล่านะครับมันจะเป็นธาตุน้ำแข็งกับธาตุไฟแล้วนะเออซึ่งคราวเนี้ยเขาบอกว่าด้วยพลังของความโกรธหรือไงนี่ทำให้ไฟแห่งความเกรี้ยวกราดของมันนั้นมีการปะทุขึ้นมาครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนฟอร์มมาจากฮิฮิดารุมะที่สามารถพ่นไฟได้แม้ว่าจะเป็นธาตุน้ำแข็งตัวของมันก็สามารถใช้ธาตุไฟได้อยู่แล้วอันนี้ก็คงไม่แปลกอะไรและโปเกมอนตัวต่อมาตัวที่สี่ของคลิปนี้นะครับนั่นคือเกโนเซกครับผมเกโนเซกเป็นโปเกมอนยุคดึกดำบรรพ์นะครับซึ่งไอ้นี่นะมันไม่ได้แพ้ไฟคูณสองธรรมดานะครับมันแพ้คูณสี่นะมันเป็นแมลงกับเหล็กนะครับผมเออซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นโปเกมอนที่ได้รับการพัฒนาสร้างขึ้นมาโดยแก๊งพลาสมามีการดัดแปลงโครงสร้างร่างกายต่างๆให้ออกมาเป็นเจ้านี่ซึ่งตัวของมันคาดว่ามีต้นตอมาจากพวกโปเกมอนยุคดึกดำบรรพ์นั่นแหละนะครับซึ่งโปเกมอนที่ใช้เป็นต้นแบบก็ดูมีความเป็นแมลงแน่ๆแล้วนะครับตัวของมันก็เลยออกมาเป็นโปเกมอนธาตุแมลงด้วยด้วยความที่ว่าตัวของมันค่อนข้างจะมีความจักรกลอยู่ในตัวนะมันก็ไม่ได้แค่พ่นไฟอย่างเดียวนะครับมันมี signature move ของตัวมันเองด้วยที่มีชื่อว่า Techno Blast นั่นเองครับซึ่งอันนั้นก็คือเป็นการยิงพลังจากปืนใหญ่ด้านบนของมันเนาะซึ่งปืนอันนี้นะครับถ้าบอกว่ายิงไฟได้ผมว่าอันเนี้ยไม่แปลกอะไรเลยนะครับผมเออคือตัวของมันเป็นโปเกมอนธาตุแมลงก็จริงนะครับแต่ถ้ามันยืนเผชิญหน้ากับโปเกมอนธาตุแมลงด้วยเหมือนกันเนี้ยมันก็สามารถที่จะยิงพลังไฟโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับซึ่งเกโนเซกเป็นโปเกมอนเพียงตัวเดียวในคลิปนี้นะครับที่สามารถใช้ได้เฉพาะ Flamethrower แต่ไม่สามารถใช้ Fire Blast ได้นั่นเองครับผมและมาที่โปเกมอนตัวต่อมาหรือจะเรียกว่าคู่ต่อมาก็ได้นะครับนั่นคือเจ้าบาเคจะแล้วก็พัมจินนั่นเองครับซึ่งโปเกมอนสองตัวนี้เป็นโปเกมอนฟักทองฮาโลวีนของ Gen หกนะครับโดยที่ว่ามันเป็นธาตุผีกับธาตุพืชนะครับซึ่งผีกับพืชก็โดนไฟคูณสองเหมือนกันนะเนาะมันเป็นโปเกมอนที่มีความเป็นรูปลักษณ์ของฟักทองซึ่งถ้าดูจากบาเคจะก่อนเนี่ยก็จะเป็นฟักทองกลมๆแต่ทีนี้พอเป็นพัมจินปุ๊บมันก็จะกลายเป็นฟักทองที่มีการยื่นออกมาเหมือนกับว่าเป็นหัวคนเงยขึ้นมาอีกทีนึงนะครับโดยที่ว่าโครงสร้างร่างกายของเจ้าพวกนี้นะ มี สอง ส่วนใหญ่ๆกันละกันนะครับยังไม่ใช่รายการ Pokédex ยังไม่ต้องเจาะเยอะนะครับเอาพูดง่ายๆว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็นโปเกมอนที่ว่าด้วยเรื่องของการมีร่างกายเปลือกนอกแล้วก็มีส่วนในของฟักทองที่เป็นแสงเปล่งประกายระยิบระยับซึ่งแสงประกายอันนี้ที่อยู่ในร่างกายของมันที่เราเห็นแบบเป็นรูผ่านฟักทองมาเนาะมีความเป็นคล้ายๆสัญลักษณ์ฮาโลวีนอะไรเงี้ยแสงของพัมจินหรือแสงของบาเคจะที่มันส่องประกายอยู่ในฟักทองสามารถทำอะไรที่มันแปลกประหลาดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงพลังจิตออกมาไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบวิชาสะกดจิตใส่ศัตรูอะไรแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าพอมันมีพลังพิเศษพลังลึกลับอะไรบางอย่างที่เป็นแสงไฟอยู่ในร่างกายของมันก็คงต้องบอกว่าถ้ามันจะยิง Flamethrower หรือจะยิง Fire Blast นั้นก็ต้องใช้พลังจากภายในร่างกายฟักทองของมันนั่นแหละนะเราก็ต้องมาคาดเดาจากประโยคที่เขาบอกว่ามันมีพลังลึกลับที่อยู่ในฟักทองของมันนี่เองครับของพัมจินก็จะมีข้อสันนิษฐานได้ประมาณนี้ง่ายๆเลยครับผมทีนี้ตัวต่อมานะครับผมเป็น Ultra Beast ที่มีชื่อว่าเทคคากุยะครับเทคคากุยะเป็นโปเกมอนพุ่งทะยานนะครับไอตัวนี้เป็นธาตุเหล็กกับธาตุบินซึ่งเป็นธาตุเหล็กปุ๊บก็หมายความว่าแพ้ธาตุไฟคูณสองนั่นแหละนะอันนี้ก็คือตามปกตินะแต่ทีนี้เนี่ยครับตัวของมันเป็นโปเกมอนที่สามารถยิงไฟได้ยังไงบอกเลยว่ายิงไฟได้นะครับต่อให้มันเป็นโปเกมอนที่ไม่ใช้ Flamethrower ไม่ใช้ Fire Blast ก็ตามนะครับแต่ตามโปรไฟล์ตามอนิเมะที่เราดูกันมาทุกคนเคยเห็นมันพ่นไฟใช่ไหมครับไฟที่มันพ่นเนี่ยครับผมอาจจะไม่ใช่ไฟสำหรับโจมตีที่เราเห็นนะแต่มันเป็นการยิงไอพ่นจากส่วนใต้บ้องของมันครับผมตัวของมันจะมีตัวหลักอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็มีบ้องไม้ไผ่ที่เหมือนเป็นแขนของมันซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยส่วนปลายจะมีเป็นรูที่เอาไว้ยิงไอพ่นทำให้ตัวของเทคคากุยะนั้นบินขึ้นไปบนฟ้าได้ครับไอพ่นตรงนี้แหละครับผมมีความร้อนสูงมากเลยนะครับถ้าหากว่ามันจะยิงตัวเองเพื่อลอยขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยว่ากันว่าต้องใช้พลังงานมหาศาลและพื้นที่บริเวณนั้นอาจจะมีการถูกเผาไหม้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพลังงานจากร่างกายภายในของเทคคากุยะที่สามารถยิงไอพ่นร้อนแรงอย่างนี้ได้ถ้าหากว่ามันจะหันมายิงพวกแบบรังสีเพลิงโจมตีใส่ศัตรูอย่างเงี้ยผมว่าก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะและโปเกมอนตัวต่อมาครับผมโปเกมอนที่เอ่อผมก็ไม่รู้จะพูดกับมันยังไงดีนะครับผมนั่นก็คือเจ้าโซกาเลโอครับโซกาเลโอเป็นโปเกมอนสุริยันนะครับผมอ่าซึ่งโปเกมอนสุริยันที่ใครต่างๆนานารวมกระทั่งผมเองก็เคยคิดว่าไอ้นี่มันเป็นธาตุไฟแน่ๆเลยอ่ะโปเกมอนแห่งพระอาทิตย์ใช่ไหมเป็นโปเกมอนประจำปกภาคซันนะครับโดยที่ว่าโซกาเลโอมันไม่ใช่ธาตุไฟแต่อย่างใดครับมันเป็นธาตุพลังจิตกับธาตุเหล็กครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่ามันโดนการโจมตีด้วยธาตุไฟเข้าไปโปเกมอนสุริยันตัวนี้ก็มีเจ็บนะครับผมเออแต่ทีนี้นะครับตัวของมันก็ต้องบอกว่าแม้จะไม่มีธาตุไฟและแถมยังแพ้ธาตุไฟอีกใช่ไหมแต่ตัวของมันจะมีการอธิบายเขียนเกี่ยวกับพลังของมันไว้ในโปเกเด็กซ์นั่นแหละครับว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีพลังอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วรูปแบบการโจมตีนะครับผมมันก็จะมีความร้อนแรงที่สามารถโจมตีใส่ศัตรูได้ครับรู้สึกมันจะมีท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Sunsteel Strike ใช่ไหมซึ่งท่านั้นก็จะเป็นการใช้พลังอาบแสงอาทิตย์พุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแต่การโจมตีอันนั้นก็ยังไม่ใช่ธาตุไฟอยู่นะแต่การโจมตีธาตุไฟจริงๆที่มันสามารถใช้ได้ก็ Flamethrower กับ Fire Blast ที่ผมยกมาเป็นเกณฑ์สำหรับคลิปนี้นั่นแหละครับก็คงไม่แปลกอะไรนะครับผมโปเกมอนที่มีพลังสุริยันแค่ยิงรังสีเพลิงยิงเปลวไฟออกมาโจมตีใส่ศัตรูอันนี้ก็จะถือว่าเป็นข้อมูลที่ make sense ในรูปแบบของมันนั่นแหละครับก็จะหมดไปนะครับผมประมาณนี้สำหรับโปเกมอนที่มันแพ้ทางธาตุไฟแต่ว่า ตัวของมันกลับสามารถใช้ธาตุไฟออกมาจากร่างกายของมันเพื่อโจมตีใส่ศัตรูได้นั่นเองครับซึ่งก็ที่จริงแล้วถ้าเป็นน้ำแข็งพืชแมลงอะไรพวกนี้นะครับที่แพ้ธาตุไฟมันก็มีอีกเยอะนะแต่บางตัวก็คือแบบมีธาตุอื่นที่มาต้านธาตุไฟอีกทีหนึ่งครับอย่างเช่นแบบเจ้าอูกามอสใช่ไหมที่เป็นแมลงไฟอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้โดนธาตุไฟคูณสองครับแต่มีบางตัวเหมือนกันนะที่ผมเซอร์ไพรส์ว่านัสซี่เนี่ยมันสามารถใช้ท่า Flamethrower ได้ด้วยเออแต่ว่านัสซี่ปกติใช้ไม่ได้ครับต้องเป็นนัสซี่ร่างอาโรล่าที่มันเปลี่ยนไปเป็นมังกรแล้วนั่นเองเนาะเอออันนี้ก็คือแบบพอเป็นมังกรปุ๊บก็เลยไม่ได้แพ้ธาตุไฟก็เลยไม่ได้หยิบใส่มาในคลิปนี้ครับภาพรวมก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโปเกมอนตัวไหนที่ผมหยิบยกมาหรือถ้าเกิดว่ามีตัวอื่นอีกนะที่ผมอาจจะตกหล่นไปนะครับท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมกันมาอีกทีนึงนะก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปขำๆนะครับผมไม่ต้องไปจริงจังกับมันมากตรรกะโปเกมอนของพวกเราที่พวกเราเสพกันมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีหลายเรื่องที่จะประมาณนี้แหละผมแค่ตั้งประเด็นตั้งข้อสังเกตแล้วก็ทำคลิปนี้มาให้ท่านผู้ชมรับฟังเพื่อการบันเทิงครับผมถ้าอยากดูแบบว่ามีสาระสาระอย่างเงี้ยก็ไปดู Pokédex นะครับผมอันนั้นก็คือแบบจะเป็นข้อมูลของโปเกมอนที่มันจัดเต็มเป็นเรื่องเป็นราวเลยนั่นเองครับในส่วนของคลิปโปเกมอนแพ้ไฟแต่พ่นไฟได้ก็จะประมาณนี้นะถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้และชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ